นะ นี่แหละหนทางนี้แหละเลิศประเสริฐเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่บารมีใหญ่อยู่ตลอด นะ ถ้าท่าน แค่มีสติอยู่ในกายเป็นผู้เสพอมตะนะท่าน อมตะ คำว่าไม่ตาย นั่นก็คือไม่มีการเกิดนั่นเอง เส้นทางของอานาปานสติเป็นเส้นทางประพฤติปฏิบัติเพื่อเข้าสู่การไม่ได้เกิด นะเป็นประโยชน์มากเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่บารมีใหญ่รองรับอยู่ตลอดเวลา และพวกท่านไม่อยากลองทำดูเหรอ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นคิงของกรรมฐานนู่นนะ เป็นตถาคตวิหารก็คือท่านเอาชื่อท่านเข้าไปใส่ในตัวอานาปานสติด้วย นะ เป็นตถาคตวิหาร ครูบาว่ามันน่าทำนะ ส่วนทานก็ทานไป เดี๋ยวท่านเห็นเอง ถ้าเข้ามาศึกษาเรื่องราวของภพชาติแล้วท่านจะทานโดยละความตระหนี่เพราะว่าการหวังผลในทานก็เป็นเชื้อให้เกิด ใช่ไหมล่ะ คุณบันทึกบุญ ดีไหมมันก็ดีกว่าบันทึกบาปแต่สุดท้ายบุญเหล่านั้นมันก็เป็นเหตุให้ได้เกิดเหมือนเดิม ใช่ไหมล่ะ ปฏิบัติเพื่อไม่ได้เกิดไม่ใช่เหรอ ทำให้ถูกด้วยนะ ถ้าไม่ถูกคุณก็ได้เกิดอีกเท่านั้นเอง มันอยู่ที่การวางใจ จริงๆแล้วคือละความตระหนี่ คือสละออก ดูเจ้าของ ดูสันดานเจ้าของเนี่ยมันจะอะไรอาวรณ์กับของสิ่งนั้นไหม นี่เอง นะ เคยเหมือนกันสมัยบวชใหม่ๆอยากทดสอบเจ้าของ ไปบิณฑบาตญาติโยมเขาก็ใส่ปัจจัยมา ใส่มาก็โยนไปด้วยออกข้างหลัง จริง เผื่อพวกเก็บขยะเขามาเจอเขาก็จะได้ เอาไปใช้ตนเองก็ไปนั่งดูเจ้าของ ลองดูซิมึงจะอะไรอาวรณ์ไหม นี่ ใครจะไปบอกพวกท่านหรอถ้าพวกท่านไม่ฝึกเอาเอง ใช่ไหมล่ะครูบาอาจารย์ท่านก็เป็นได้แค่ผู้บอกทางสุดท้ายเราก็ต้องน้อมไปพิสูจน์เจ้าของ แม้กระทั่งอาหาร เนี่ย ถ้ายังมีอันนี้อยู่มันก็เล็งไว้แล้ว นี่คือสุดยอดของอาหารเราต้องเอาตัวนี้มาฉัน มาที่นี่มันกำลังเอาขึ้นแล้วก็วางลงแล้วก็เลื่อนเจ้าของไป นะมันจะแย้งอยู่ในใจตัวเองนะ แม้กระทั่งเวลาฉัน มองดูในบาตรอันไหนมันอร่อยมากที่สุด หยิบอันนั้นละให้เพื่อนมันเป็นยังไงทีนี้เนี่ย มันฝึกเจ้าของหมด นะ ขนาดนั้นเลยนะ พระพุทธเจ้าท่านบอก พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านถ้ามีเพื่อนภิกษุอยู่ด้านข้าง ในโภชนะของท่านเนี่ยท่านจะหยิบออกก่อน ให้เพื่อนก่อนที่ท่านจะ ทานอาหารนั้น นะ เขาเรียกว่าฝึกนิสัย ฝึกนิสัย เล่นกับตัวเองนี่สนุกดีนะหยิบอาหารขึ้นมาปุ๊บกำลังจะเข้าปากแล้วเอาออก ไปวางไว้ที่เดิมก็นั่งดูมันน้ำลายเนี่ยโอ้เต็มปาก ตัวเขย่าด้วยมันหิว เห็นไหมล่ะ เล่นไปเล่นไปเล่นมาได้พิสูจน์เจ้าของมันก็เป็นประโยชน์ นะ มันก็เป็นธรรมดาในเรื่องราวของอาหาร นะมันจะเป็นประโยชน์มันจะเข้าใจในธรรมชาติของร่างกายมากขึ้น ว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องการคำละหมื่นหรอกท่าน ใช่ไหมล่ะ มันไม่ต้องการ เนื้อที่ดีๆหรอกมันไม่ต้องการสเต็กหรอก มันแค่ต้องการสารอาหาร เป็นอะไรก็ได้ เข้าไปหล่อเลี้ยง เซลล์ต่างๆใช่ไหมล่ะ คำละหมื่นสองหมื่นมันก็ขี้เหม็นเหมือนเดิมนั่นแหละ อย่าไปปรุงแต่งมันมากให้เจ้าของเป็นทุกข์เลยหรอก ใช่ไหม ทุกวันนี้แหละมีแต่การโกหก หลอกลวงกันไปวันๆเนาะ นะเห็นไหม เพราะความไม่เข้าใจ นะ ถ้าท่านเข้ามาศึกษาท่านมองย้อนไปเนี่ยท่านจะเห็นเลยโลกนี้เนี่ยโอ้ มีแต่การยึดติดใช่ไหมล่ะ ใช่ ครูบาเคยบอกอยู่ตลอดว่าตั้งแต่ภิกษุห่วงจีวรยังไปเป็นเหตุตั้งเกียรติวังเลย แล้วพวกเราล่ะ ห่วงผัวห่วงเมีย แบรนด์เนมอยู่ในตู้เป็นยังไงบ้าง <laughs> มาอยู่ที่นี่ยังห่วงอยู่นะเวท ใช่ไหมล่ะ เพชรนิลจินดาทองคำเป็นยังไง แค่หลงลืมไว้ในห้องน้ำในใจจะขาดแล้ว ใช่ไหม ภพชาติมันจะรอดเหรอพวกเราอะ ถ้าไม่สละออก พระพุทธเจ้าสละไหมล่ะ เนาะลูก เมีย ความร่ำรวย สละออกมา เอาเครื่องประดับไปแลกเอาผ้าปอนๆมาใส่ และก็ฝึกฝนเจ้าของ และพวกเราล่ะ ไม่อยากลองทำเหมือนท่านเหรอ สบายนะครูบาว่า ลองไปนะ ลองไปบวชลองดู สบายมาก ชุดเดียวเที่ยวได้ทั่วไทย บาทเดียวก็ไปได้ทั่วไทยเหมือนกัน นะใช่ไหมล่ะ ถ้วยก็ไม่ต้องล้างเยอะ เอาใส่รวมในบาตรก็จบเลย ใช่ไหมล่ะอยู่ง่ายกินง่าย เคยนะ โยมไม่ได้ไปเอาแต่อาหารไป รู้จักไหมครูบาอาจารย์ไม่ต้องใส่ถ้วย เปิดปากถุงแล้วก็พันถุงเอามาเลยเอาแค่นิดหน่อยปิดถุงแล้วเอากลับไม่ต้องใส่ถ้วย ไม่ต้องล้าง เห็นไหมล่ะ นี่มันอยู่ง่ายนะ ใช้ชีวิตง่ายง่าย นอนตรงไหนก็นอนได้หันไปทางไหนก็ได้พระ ไม่เหมือนโยมนะ หันไปทิศตะวันตกไม่ได้เขาว่า เป็นทิศที่ไม่ดี ใช่ไหมล่ะแสดงว่าเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสมมติเรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยบ้านลานเสียงธรรมตรงนี้และฝั่งโน้นทิศตะวันตกคนอยู่ภาคเราไปชั่วทั้งหมดถ้าอย่างนั้น ใช่ไหมไม่ดีทั้งหมดเลย นะมันเกี่ยวกันไหมล่ะ มันไม่เกี่ยวกันเลยคนละเรื่องกันเลย พระพุทธเจ้าท่านก็เดินไปทุกทิศนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ เพราะเราถูกปลูกฝังโดย พิธีกรรม โดย พราหมณ์มาก่อน หรือผีมาก่อน ทิศนั่นไม่ดีทิศนี่ไม่ดี ถ้ามันดีหมดมันก็ไม่ได้ขายของเนาะ พอได้อาศัยทิศไม่ดีนี่แหละพอได้อยู่ได้กินบ้าง ใช่ไหมบ่ล่ะใช่เลยเนาะ ไปตั้งนั่นตั้งนี่ก็หลายหมื่นอยู่ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ก็เป็นธรรมดาเนาะแต่พวกเรา นะได้เกิดมาในยุคนี้แล้วพระสัทธรรมยังมีอยู่ครูบาอาจารย์ก็ประกาศพระสัทธรรมอยู่ ก็รีบเร่งในเส้นทางความพ้นทุกข์ก็คืออริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดหรืออานาปานสติ นะ